มีปัญหาข้อเข่า
ค่ะ
จากสาเหตุอะไรทราบไหมคะมีอุบัติเหตุหรือว่า
ไม่มีค่ะ
มันเป็นยังไงครับ
มันปวดมากช่วงแรกๆปวดแบบ
ปวดยังไงครับ
ปวดแบบงอไม่ได้เลย
ทั้งสองข้าง
เป็นข้างขวาก่อน
เดินเจ็บ
เจ็บ
นั่ง
งอนั่งได้แต่ห้ามงอต้องเอียดค่ะต้องเอียดไว้ตลอด
ห้ามพับเข่า อ่าฮะ พอพับเจ็บ
เจ็บค่ะ
ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ
ไม่ค่ะ
มีบุตรหรือยังฮะ
มีแล้วค่ะ
แล้ว คุณหมอไปหาคุณหมอไหมฮะ
ไปค่ะไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
แล้วก็ หมอก็ให้ยามากิน
ให้ยามา
ค่ะ
บอกไหมฮะว่าเป็นยาอะไร
เขาก็บอกว่าเป็นยาแก้ปวดยาแก้อักเสบ
อืม
ค่ะก็กินมาเรื่อยก็ไม่หาย
แล้ว กี่ปีมาแล้วครับ
ก็เป็นมาประมาณ3 ปีกว่า
3 ปีมาที่นี่ที่หมอจ่ายยาแก้ปวด
แต่ก็ไม่ได้กินตลอดนะเพราะเขาจ่ายเยอะมากไม่กล้ากิน
ปวดก็กิน
ก็มันปวดอยู่ตลอดแต่ไม่กล้ากินมากไงยาแก้ปวดเรารู้อยู่ว่ามันมีผลกระทบกับพวกตับไตอะไรเงี้ยก็เลยไม่กล้ากินเยอะ
แล้วได้ถามคุณหมอไหมครับว่าที่ปวดเนี่ยเพราะอะไร
ก็ถามเขาบอกไม่เป็นไรหรอกมัน
ไม่เป็นอะไรเราก็มันปวดอ่ะ
ก็ ไม่เขาบอกว่ามันไม่เป็นไรมากแค่อักเสบเฉยๆอะไรเงี้ย
ไม่เถียงกับหมอหน่อยก็มันปวดอ่ะ
ก็บอกงอไม่ได้เลยนะหมอเขาบอกเขาว่างอไม่ได้นั่งกับพื้น
เออ ก็มันอักเสบ
ก็นั่งไม่ได้อะพื้น
เอาก็อยู่ดีๆทำไมมันอักเสบล่ะได้ถามไหมฮะ
เพราะว่าช่วงเขาถามว่าไปทำอะไรมาแล้วก็บอกว่า
อืม
มีอยู่ระยะหนึ่งอ่ะเราจะใส่รองเท้าบูทหนักแล้วก็เราลงในปักขี้โคลนเยอะๆเราเก็บผักอ่ะ มันน้ำหนักเราจะรับไปข้างเดียวฮะอาจารย์น้ำหนัก
ผักอะไรฮะ เก็บผักอะไรฮะ
คือเราจะปลูกผักขายผักพวก ผักชีอะไรเงี้ยที่อยู่กับน้ำอ่ะ
อ่ะแล้วทำไมมันเป็นขี้โคลนขี้เลน
เพราะว่ามันอยู่ในน้ำอ่ะ
อ๋อมันเป็นผักน้ำเหรอ
ผักน้ำฮะอยู่ในน้ำค่ะมันจะ
อ๋อเอาผักชีพวกผักชีเนี่ยอ่า
ฮะ มันจะอยู่ในน้ำแล้วเราก็ใส่รอง
ก็ต้องออกแรงเยอะ
ใช่รับน้ำหนักบางทีเราเอื้อมไปอย่างเงี้ยข้างขวามันจะรับน้ำหนักตัวเราทั้งตัวแล้วไหนจะน้ำมันขี้โคลนลงไปในรองเท้าบูทเนี่ยมันก็จะรับอยู่เงี้ยประมาณ2
เออ
ปีกว่าทำมา
แล้วใช้วิธีอื่นรักษาไหมฮะ
ไปคลินิกเขาฉีดให้เลยฉีดที่นี่เลย ฉีดที่หัวเข่า
ยา
จ้ะยาฉีด
แล้วเป็นยังไงครับ
ก็ดีอยู่ระยะหนึ่ง แล้วก็กลับมาปวดอีก
คืออย่างนี้น่าจะเป็นอักเสบ
เขาฉีดให้เข็ม
ก็ต้องมีการอักเสบแน่ๆไม่งั้นมันก็ไม่ปวดนะฮะ
เป็นเพราะเสื่อมไหมฮะอาจารย์
ต้องถามอายุขอโทษด้วยอายุเท่าไหร่
45ค่ะ
ประจำเดือนหมดยังคะ
ยังค่ะ
ก็ คือถ้าสมมุติว่าเป็นวัยที่ใกล้หมดประจำเดือนอะไรเงี้ยนะก็อาจจะเป็นเพราะว่าระดับฮอร์โมนเพศหญิงลดลงผลที่ตามมา
อืม
ก็คือข้อเสื่อม ก็จะว่าไปตามอายุด้วยแล้วเผอิญทำงานหนักแล้วก็ลงน้ำหนักข้างเดียวอันนี้มันก็อาจจะทำให้เสื่อมเร็วขึ้น
อืม หมอให้ ทำยังไงไหมฮะฉีดยา
ก็ล่าสุดก็คือไปฉีดยาหลังสุดฉีดยาแล้วก็
หาย
พอมันดีขึ้นแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยมันอยากปวดก็ปวดไป ทนเอา <laughs> ทนเอา
นอนเจ็บไหม
ถ้านอนหงายธรรมดาได้แต่ถ้างอตั้งเข่าไม่ได้
นอนชันเข่าไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
นอนตะแคงเจ็บไหม
แต่แคงก็ต้องเอียด
ต้องเหยียดตรงอีก
มางอไม่ได้ค่ะ
งอไม่ได้นี่หมายถึงว่าพับไม่ได้เลยหรือว่างอ
คืองอขึ้นงอได้นิดหน่อย
อย่างนี้นั่งอย่างนี้เจ็บไหมฮะ
ไม่เจ็บตอนนี้หายแล้วไม่เจ็บหมายถึงว่าตอนเจ็บใช่ไหมไม่เป็น
ไม่ตอนนั้น อ๋อแต่ถ้าพับ
พับเข้ามางอเข้ามามากหน่อยอ่ะเป็น
ใครบอกว่าบิมมันจะช่วยทำให้
อ๋อมีน้องเขาทำอยู่แล้วที่นี่ค่ะ
อาหารแล้วเขาบอกแนะนำยังไง
เขาบอกแนะนำว่าให้กินสีชมพูเพราะเราเจ็บเข่า
ให้ลองสีชมพูเลยเพราะเจ็บเข่า
ค่ะ ค่ะ
เขาถามอะไรอย่างที่ผมถามไหม
ไม่ถามคือเราเล่าให้เขาฟังว่าพี่เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะต้องทานอาหารเสริมตัวไหนมั่งเขาก็แนะนำให้ทานสีชมพู
อืม วันละ
ครั้งแรกก็ มื้อหนึ่งก่อนเช้ากลางวันเย็น
3 เม็ด
ค่ะ
ต่อวัน
ค่ะ
เช้ากลางวันเย็น
ค่ะ
แล้วทานอยู่
ประมาณสัก ประมาณครั้งแรกก็ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆแล้วก็มาเป็นสอง
อือฮึ
มาเป็น เช้าสองเย็นสองมั่งบางทีลืมก็เป็นเย็นมื้อเดียวสอง
อืมอือฮึ
ประมาณ3 กระปุก
เดี๋ยวถามนิดนึงว่าตอนที่เลิกปลูกผักมาเลี้ยงลูก มาปลูกลูกเอ้ยไม่ใช่มาเลี้ยงลูก ก็ยังปวด
ปวดค่ะ
เพราะใช่ไหมเพราะยังไงก็ต้องเดิน
เพราะว่า
แต่ก็ไม่หนักเท่ากับตอน
ที่เราเก็บผักใช่ค่ะ
เก็บผัก แล้วพอมาทานบิม
ค่ะ
ดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
หลังจากทานไปกี่วันครับ
ก็ประมาณสัก เกือบเดือน
แสดงว่าตั้งหน้าตั้งตา ดูเวลาเลยว่ามันจะดีขึ้นไหม
เพราะว่าใช่เพราะเราอยากรู้ว่ามันจะได้ผลอย่างที่เขาบอกเราไหมอะไรเงี้ย
คือผมเชื่อว่าเคยลองยาอื่นมาก่อน
ก็กินแต่ยาที่หมอให้มาค่ะ
เคยลองสมุนไพรตัวอื่นไหม
ไม่มีค่ะไม่กล้าลอง
ไม่กล้าลอง
กลัวมีผลกระทบหลายๆอย่างเลยไหม
แล้วทำไมถึงกล้าลองบิม
เพราะว่าน้องเขากินอยู่ก็โอเคพวกยายพวกพี่ๆน้องๆเขาทานทั้งนั้นเขาดีขึ้น
อ๋อมีเพื่อน
อ่า
รุ่นน้องที่เขาทานอยู่
ค่ะ จ้ะ
แล้วทางครอบครัวเขาก็ทานเขาดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยเชื่อ
จะ
แล้วพอทานไป เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้น ก็โอเค <laughs> ตอน
ดีขึ้นยังไงฮะหมายถึง
นี้ถามถึงตอนนี้ก็หายเลยไม่ได้ทานแล้วหยุดทาน
อ่า
แต่มาทานสีเขียวต่อ
ทานสีชมพูอยู่นานแค่ไหนถึงหาย
3 กระปุก
ต้องทานนานอย่างนั้นเลยฮะอาจารย์ครับ
แต่สามกระปุกนี้ไม่ได้ทานคนเดียวนะคะแฟนทานด้วย
อ๋อทานกับแฟนด้วย
แฟนทานด้วย
เอาแบ่งกันทาน
ใช่ค่ะ
แฟนเป็นอะไรฮะ
ก็ข้อเข่าเหมือนกันค่ะ
เป็นข้อเข่าเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วหายแฟนหายไหมฮะ
ก็ประมาณตอนนี้ก็ประมาณ 80-90%
หมายถึงเขาหายไปแล้ว 80-90%
ใช่ค่ะ
เขาหายไปจากเราใช่ไหมฮะ
ไม่เขาหายจากปวดข้อเข่า
อ๋อหายจากปวดข้อเข่าไป 80-90%
ค่ะ
เออนะฮะแล้วตัวเองก็ดีขึ้น
หายแล้วค่ะ
หายเลยเหรอ
หายไปเต้นแอโรบิกสัปดาห์ละ3 วันยังได้เลยครั้งละ1 ชั่วโมง
เต้นแอโรบิกครั้งละ1 ชั่วโมง
ใช่สัปดาห์ละ3
3
วัน
สัปดาห์ละ3 วันเต้นแอโรบิกกับเก็บผักอันไหนหนักกว่า
ใช่ค่ะ ผัก
ลองกลับไปเก็บผักดูยังฮะ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วแสดงว่าหนักจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเรากินผักชีช่วยกินกันอย่างกระเม็ดกระแหม่นิดนึงนะฮะเห็นใจคนเก็บหน่อยเก็บยากนะฮะ
เดี๋ยวมันเป็นอีก เจ็บยากเพราะมันอยู่ในน้ำหมด
มันอยู่ในน้ำนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อาจารย์ครับจากอาการที่ว่าเนี่ยน่าจะสันนิษฐานว่าเป็นเรื่องอะไรดีฮะ
จะเอ็นอักเสบมากกว่า
เอ็น
เอ็นที่ยึดข้อ
เป็นเอ็นข้อเข่าอักเสบ
เพราะว่า เขาใช้ข้อเดียวแล้วก็อยู่ท่าเดียว
อืม อืมพอสีชมพูเข้าไปก็ช่วย
ครับช่วยลดการอักเสบ
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับ แค่นั้นเอง
แล้ว ซึ่งจริงๆแล้วมันมีมาตรฐานไหมฮะว่าทานไปสักเท่าไหร่ถึงจะเห็นผลเพราะอย่างของคุณพี่ทานเท่าไหร่นะฮะ3 กระปุก
ค่ะ
ถึงจะดีขึ้นแต่3 กระปุกแบ่งกัน2 คนเอาพอผมตีเฉลี่ยว่ากระปุกครึ่งอ่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ ผมว่า กระปุกครึ่ง ก็อาการอักเสบก็หายอ่ะ
น่าจะ2 สัปดาห์
ครับประมาณ2 สัปดาห์
ประมาณ2
เขา
ถึงไหม
สัปดาห์
ขึ้นต้น1 เม็ดเช้า
ใช่
ครับขึ้นต้นหนึ่ง
ค่ะ หนึ่งเม็ดเดียว
ก็ช้า
1 1 1
หนึ่งค่ะ
ก็จะช้า
ๆครับเข้าใจว่าคงจะเป็นเพราะเอ็นนะเอ็นอักเสบ
อืมอืม
ถ้าเป็นกระดูกนี่นะฮะ คงถ้ากินทีละหนึ่งทีหนึ่งแล้วก็หายไปเลยอย่างรวดเร็วอย่างเนี้ย
อืม
มันคงไม่ใช่อ่ะ คงจะเป็นเพราะเอ็น
แรกๆจะหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยมาสองสองค่ะ
ครับครับตามคำแนะนำของเราครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อืม1 1แล้วก็ค่อยมา2 2
ค่ะ
อ่าฮะทุกวันนี้เปลี่ยนจากสีชมพู
เป็นสีเขียวค่ะ
เป็นสีเขียวแล้วทำกิจกรรมหนักๆก็ไม่เจ็บ
ค่ะ ไม่เป็นไร
ไม่ปวดอะไรเลย
ไม่ปวดค่ะ
คือถ้าหากว่าเป็นเพราะข้ออักเสบนะ ทานสีเขียวแล้วก็เต้นแอโรบิกอย่างเงี้ย ผมว่าตอนนี้ปวดละ แต่นี้ไม่ก็แสดง
อืม
ไม่ปวดค่ะ
ว่ามันไม่ใช่เกิดจากข้อเกิดจากเอ็น
อ๋อ อ่าฮะเพราะว่าจากที่สอบถามก็ยังไม่ได้หมดประจำเดือน
อ๋อ
อายุยังไม่มากน้ำหนักก็ตัวน้ำหนักตัวก็ไม่มากด้วยนะครับก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องของข้อเข่านะครับก็สบายใจได้ทุกวันนี้ก็เลยบีมสีเขียว
ใช่ค่ะ
ต่อเนื่องกันไปนะครับก็จะได้อย่างที่อาจารย์บอกนะครับหน้าผิวสวยหน้าใสนะฮะ <laughs> เอาละครับขอบคุณมากครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ